Round Spray ระบบติดตั้งหัวฉีดสเปรย์น้ำละอองละเอียด หัวฉีดทำจากสแตนเลสคุณภาพสูง ฉีดพ่นสเปรย์น้ำได้ระยะไกล ละอองละเอียดไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำแรงดันสูง ออกแบบการติดตั้งได้ตามความต้องการ ปรับองศาการสเปรย์น้ำได้ ฉีดคุมป้องกันฝุ่นออกไปในพื้นที่ชุมชนภายนอก ลดฝุ่นละอองขนาดเล็กตระกูล พี เอ็ม ลดควัน ลดความร้อน ลดกลิ่น สำหรับสถานที่การจัดเก็บวัตถุดิบ การทำเหมืองแร่ เหมืองหิน โรงงานถลุงเหล็ก โรงงานถ่านหิน สถานที่ก่อสร้าง การรื้อถอนอาคาร โรงงานผลิตปูนซีเมนต์ โรงงานผลิตไฟฟ้า อุตสาหกรรมการเกษตร การพ่นฆ่าเชื้อโรค และการระบายความร้อนในบรรยากาศ สนใจติดตั้งระบบฉีดพ่นสเปรย์น้ำละอองละเอียด สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้